ครับ สวัสดีกับชาวเพจป๋าแสวงและ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาที่สวนนะฮะเหมือนเดิมนะครับนะฮะ สวนนี้นะครับ นะตอนนี้ก็ บ่าย 3 โมงนะครับพอดีก็ฝนวันนี้ฝนก็ซาซาลงหน่อยนะครับ พายุก็จะเริ่ม ลูกที่แล้วก็ผ่านไปลูกใหม่ก็กำลังใกล้ๆจะเข้ามาอีกฮะจ่อเข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราก็เลยนะครับ เข้ามาดูสวนนี้นะฮะพอดีให้ลูกน้องตัดแต่งกิ่งยังไม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยต่อจากเมื่อ คลิปตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ที่ผม ฝังซอมบี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ดูตัดแต่งกิ่งนะครับ อันนี้ผมก็จะเข้ามาดูนะครับ ครับ <coughs> ที่เราตัดแต่งกิ่งนะครับ1 เดือนผ่านไปนะครับนี่ฮะ มาดูนะครับ ปรากฏว่าปักซอมบี้เข้าไปนะครับ1 เดือนนะครับ ฉีดชุดเร่งรากกระชากใบไปนี่ฮะอีเวฟ้าสุดยอดใบนะครับ ตามเลยฮะนะครับ นี่ฮะแต่งโอ้โหเยอะมากครับ และคลิปนี้ก็ยังเห็นร่องรอยอยู่นะครับ ก็ ตัดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะฮะนี่ปักไป1 เดือนนะครับ ฝังไป1 เดือนเนี่ยนะครับ ผลปรากฏกิ่งครับใบนะครับโอ้โห สวยมากครับนี่ฮะดูใบครับ ฮะไอตัวซอมบี้ตัวนี้ฮะสุดยอดครับ นี่ฮะการออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมคงจะต้องเดิน รอบๆไปนะฮะดูนะฮะว่ารัดดีทุกต้นไหมนะครับ นี่ดูฮะ อันนี้กล้วยก็ยังได้ขายนะวันนี้ก็ขายกล้วยมาได้ 10,000นะครับ ก็มีตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งนี่ฮะเราก็ตัดวันนี้ก็ได้มา10,000นะครับนะฮะก็ ยังพอได้ค่าแรงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยผมก็จะไม่ค่อยเอาไว้ให้เหลือ เพื่อ นี่ฮะอย่างนี้นะครับ กล้วยนะครับ ก็ยังได้ตังค์นะครับนะฮะก็ อะไรที่เป็นตังค์ผมก็ เราเป็นชาวเกษตรนะครับ มันก็ต้อง เอาทุกอย่างนะครับ ที่ เอาตังค์มาเลี้ยงคนงานได้นะครับ เพื่อ ดูแลสวนนะครับ ปุ๋ยมั่งยามั่งนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ยผมตัดแต่งกิ่งเนี่ยนะครับ ต้นขนาดนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ปักไป เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ นี่ก็1 เดือนนะครับ4 อาทิตย์ผ่านมานะครับ ก็จะมีคลิปเก่านะครับ ที่ให้ดูนะฮะ แล้วผมก็ฝังซอมบี้เข้าไปนะครับ ไอตัวใหม่เนี่ย ผมบอกเลยดูใบฮะเลื้อยกิ่งก้านเนี่ยครับไม่มีอะไรที่จะรัดดีขนาดนี้แล้วครับทำทุเรียน นะครับ ผมกล้าการันตีนะฮะอันนี้ก็หยอดเข้าไปก็แตกเหมือนกันนะครับหยอดเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับ นะต้นที่เราปักได้เราก็ปักนะครับ วันนั้นเรามาดูเนี่ยใบของเรายังไม่อย่างนี้เลยฮะเนี่ยปีหน้าอย่างนี้เราก็มีลูกแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเรารัดอีกสัก 4-5 รอบเนี่ย ปีหน้าเนี่ยก็ กว่าจะมาถึงตอนนี้ก็พอดีอีกประมาณ 11-12 เดือนเนี่ยครับ10 เดือน 12 เดือนเนี่ย ผมคิดว่าต้นนี้นี่ปีหน้าก็ต้องเอาลูกได้อีกแล้วนะครับเพราะว่ากิ่งเนี่ย เวลาเราตัดแต่งกิ่งนะครับผมก็อยากจะบอกว่า วิธีของผมเนี่ยตัดลูดออกไปอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ ซอยให้มันห่างอย่างนี้นะครับนะฮะ เนี่ยกิ่งก็จะอ้วนจะใหญ่เร็วมากครับ แล้วกิ่งเนี่ยเราก็จะใช้กิ่งเฉพาะที่เราจะใช้นะครับฮะ ผมเวลาผมอธิบายเนี่ยนะครับมันก็จะชัดเจนนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ชุดนี้เนี่ยทีแรกต้นมันก็ยังไม่โตนะครับผมก็เลยรอเนี่ย ฝังกับซอมบี้เข้าไปรอบที่2เนี่ยนะครับ ตอนนี้ปรากฏว่าใบแตกอย่างนี้นะฮะผมก็ยังไม่แต่งแขนงนะฮะอันนี้ก็ ส่วนหนึ่งนะครับที่ปีนี้เราจะเอาลูกนะครับ นะฮะเดี๋ยวใบประมาณพายุออกอีกประมาณสักอาทิตย์เนี่ยนะครับเนี่ยฮะ ผมก็จะเริ่มลงสารแล้วนะครับนะนี่ครับ เนี่ยฮะลงสารแพคโคบิวทาโซนเนี่ยเพื่อ ให้ใบมันนิ่งๆนะครับต้นขนาดนี้เราก็เอาลูกได้นะครับนะฮะ3 ปีนะครับ ถ้าเรารออีกนะฮะ มันก็ยังไม่ได้ตังค์เนาะ นะครับมี100 ต้น200 ต้นเนี่ยก็ยังเป็นเงินเป็นทองฮะอย่างนี้ก็เราดูเขาแต่งฮะ สวยมากครับเดี๋ยวเราไปดูลูกน้องแต่งกันนะครับผมก็จะเดินไปนะครับ เดินติดตามให้ดูนี่ฮะดูปักฮะใบโอ้โหสุดยอดนะครับ ใบดีมากครับ อันนี้ฮะ <coughs> แตกใบดีนะฮะสุดยอดครับ ผมกล้าการันตีนะยาเราเนี่ยนะครับ ถ้าซื้อไปใช้เนี่ยนะฮะลูกค้าเนี่ยชมทุกรายนะครับ ของเราเนี่ยพ่นเนี่ยปกติเนี่ยทุเรียนเนี่ย เราฉีดไปเนี่ยใบไม่ค่อยดำนะครับนะฮะเราจะสังเกตได้ง่ายแล้วก็ไม่ค่อยจะแตกใบ นะครับยาเราเนี่ยถ้าใช้เนี่ยฮะทุกวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยครับจากกี่หมื่นต้นกี่พันต้นนะครับ สวยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่ฮะดูครับดูแตกฮะทุกยอดครับ ถ้าแตกเนี่ยใบเนี่ยครับค่อนข้างหนาครับนี่ฮะ หนามากครับ แต่ตอนนี้ก็เข้ามาดู ลูกน้องแต่งกิ่งหน่อยนะครับ อันนี้ต้นเล็กนะครับต้นใหญ่เราก็จะไม่แต่งนะครับเราจะเอาไว้ฉีดสารนะครับ ต้นไหนที่มันแตกใบมาอย่างนี้กระดุมนะครับ เนี่ยอย่างนี้ผมก็ปีนี้ผมก็ฉีดสารแล้วนะครับเนี่ยฮะ นะฮะแล้วก็ เราก็จะแต่งต้นยังไงครับเดี๋ยวดูนะฮะ วิธีแต่งนะครับนี่เราก็จะแต่งต้นที่มันยังไม่ได้ลูกนะครับ อย่างนี้นะฮะเราก็จะตัดแต่งอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ คนงานก็จะตัดแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะตัดหมดนะครับ ต้นใหญ่ๆไม่ต้องตัดนะเอาไว้เลย เอาไว้เลยต้นเล็กๆตัดไป นะครับ นี่ฮะเราก็ตัดอย่างนี้ฮะต้นเล็กนะครับ เราก็จะตัดตั้งแต่ต้นขนาดนี้นะครับนะฮะ เนี่ย ชิ้นไปนะ แต่งต้นใหญ่เลยชิ้น ยังไม่ได้เหรอ ต้นนี้ได้แล้วมั้งเนี่ย หรือว่าเอาเลย ตัดแต่งแล้วเดี๋ยวใบได้แล้วฉีดสารเลยกันเหรอ ฮะ <laughs> แต่นี่ฉีดสารได้แล้วนะเนี่ย ก็เดี๋ยวดูนะฮะเราแต่งต้นขนาดไหนนะครับนี่ครับ นี่ฮะเราหยอดซอมบี้ฮะต้นนี้นะครับต้นเล็กเนี่ยฮะ ตอนนี้ผมก็จะปลูกประมาณ3ต้นนะครับ นี่ดูนะครับ แต่งโหดครับนะฮะเนี่ยเราใช้มีดขอทั้งนั้นนะฮะเราไม่ได้ใช้อย่างอื่นนะครับ เราก็จะเอากิ่งที่ไว้เลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวดูกันนะครับนี่ฮะดูตัดนะครับ อันนี้แถวนี้ตัดแล้วนะครับ พอตัดเนี่ยทีแรกเนี่ยมันก็คงจะตกใจกันหน่อยแล้วครับเนี่ยฮะ อย่างนี้นะครับปีหน้าเนี่ยอย่างนี้นะครับเราก็จะเอาลูกแล้วนะครับ ถามว่าโหดไหมครับตัดโหดครับเราจะใช้ เฉพาะกิ่งที่เราเอาเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ตอนนี้ก็แต่งมาเป็นป่านี่ก็แต่งมาเป็นเดือนแล้วนะครับนี่ครับ เนี่ยปีเนี่ยผมตัดแต่งประมาณสักน่าจะอยู่ประมาณสัก2 หรือ 3 ครั้งนะครับ ถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ นะเนี่ย นะครับ แตกใบมาทิ้งเนี่ยนะครับตกใจนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยเราดูต้นนี้นะครับ เล็กๆอย่างเงี้ยถ้าแตกมาทีเนี่ยโหเนี่ยนะฮะดูครับ นี่ฮะ เนี่ยใบก็จะแตกขึ้นมาทิ้งเนี่ยยาวเป็นศอกๆเลยฮะเป็นแขนเลยครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ของจริงครับ ถ้าเราไม่ตัดอย่างนี้นะครับโอกาสที่จะโตนะครับ หรือจะได้ลูกนี่โหค่อนข้างช้ามากครับนี่ฮะ กว่าจะโตขึ้นมาได้กิ่งจะอ้วนได้เนี่ยฮะนี่ อันนี้กิ่งจะเริ่มได้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้นะครับนะฮะเนี่ย แต่ถ้าปีหน้าเนี่ยผมก็จะต้องฝังอีกประมาณ3รอบนะครับ3รอบเนี่ยเราก็ลงสารได้เลยครับ3 เดือน 4 เดือน1ครั้งนะครับ เนี่ย ดูตัดนะครับ ลูกค้าเห็นในคลิปนะครับตกใจมากครับ แต่ไม่ต้องกลัวตายนะครับนะฮะ ถ้าเราไม่ตัดแต่งเนี่ยใบเก่ามันไม่หายเนี่ยมันก็ไม่แตกนะครับไม่โตนะครับโตช้านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะกิ่งหู มันเป็นอะไรที่ ทำแบบก้าวกระโดดนะครับนะฮะก็มีลูกค้าบางรายบอกว่าป๋าแสวงทำแบบก้าวกระโดดจริงๆนะครับ โอ้โหน้ำไหลอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย หน้าฝนนะครับอันนี้ก็แปลงนี้ก็เราก็ขุดดินไปขายอย่างนี้นะครับ นี่ฮะขุดมาขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายฮะเรายังเอามาปลูกทุเรียนเนี่ยฮะ นี่ฮะดูฮะนี่ขุดดินนะครับ ไปขายแล้วนะครับเราผมก็เอาที่ขุดดินไปขายเนี่ยปรับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย แล้วเอามาปลูกทุเรียนอีกนะฮะ ฮะ ตรงนี้เราก็จะมาถึงที่เก่าแล้วนะฮะก็ เราก็เคยฉายดูนะครับ ว่าต้นนี้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวอีกประมาณ ฝนออกเนี่ยนะครับนะฮะใบเนี่ยนะฮะใบเพอย่างนี้นะครับใบ เขาเรียกใบเพนะครับ อันนี้พร้อมที่จะลงสารแต่วันนี้ยังลงไม่รอดเพราะอะไรครับเพราะฝนตกตลอดทุกวันนะครับ ผมก็จะรอให้ฟ้าเปิดนะฮะรอฟ้าเปิดเนี่ย นะครับผมก็จะไล่ฉีดไอ้ต้นขนาดนี้ฮะ มีกี่ร้อยต้นเนี่ยนะครับผมก็จำเป็นจะต้องทำนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยฮะกระดุม นะครับตอนนี้ก็ใบได้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เราก็แต่งนะครับออกไปนะครับ ฮะต้นไหนได้เราก็จะ ฉีดสารนะครับ นี่ฮะแต่งโห เป็นเดือนนะครับ ขนาดแต่งก็มีขอนะครับเป็นเดือนนะครับ ฮะ พอเรามันปลูกเยอะเนาะเราจะไปนั่ง ค่อยๆสอยแขนงมันก็ไม่ใช่ครับ แล้วมันแตกมาขนาดนี้เนี่ยเราต้องทำอย่างรวดเร็วครับมันไม่ใช่แปลงเดียวนะครับ นี่ฮะ อันนี้เราก็จะลงสารแล้วนะครับแปลงต้นขนาดนี้นะฮะนี่ฮะ ดูต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดุมนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนี่แล้วก็เป็นกระดุมนะครับ ต้นอย่างนี้เราก็จะลงสารเลยนะครับ ดุม อันนี้เราก็ปลูกกระดุมหนึ่งต้น หมอนหนึ่งต้นนะครับ ก็เก็บพื้นที่ใช้ทั้งหมดนะฮะ เราก็ไม่ได้เอาที่ไว้ฮะตรงไหนที่ เรา พอจะ โอ้โหใบนะครับ ไอตัวซอมบี้ตัวใหม่เนี่ยถ้าใบมันไม่ขึ้นนะครับเรากระทุ้งได้นะครับ ปักไปสักเข็มสองเข็มเนี่ยนะครับใบก็จะขึ้นแบบนี้ฮะแต่เวลาเราทำสารเนี่ยนะครับ มันก็จะ ทำได้เร็วขึ้นฮะ เราต้องการใบเนี่ยรัดเสมอมากนะเนี่ยผมเดินเดินมาเนี่ยแตกทั้งป่านะครับ นี่ฮะดูครับ ที่นี่โอ้โห อันนี้ก็ ขุดดินไปชั้นแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ขุดไปเนี่ยอีกชั้นเนี่ยฮะแล้วก็ปลูกทุเรียนแบบนี้ครับ นี่ฮะ ยาไม่ดีจริงนะครับ นี่ฮะเราแต่งอย่างนี้เลยครับ อันนี้ปีหน้าก็มีลูกแล้วนะครับ เข้า2 ปีกว่า3 ปีเนี่ยมีลูกหมดนะครับ เนี่ยดูนะ สวยๆอย่างนี้นะครับ ฮะก็คลิปนี้เนี่ยครับ ผมก็คิดว่ามันจะยืนยันได้ว่า ของเราเป็นของจริงนะครับจะหมื่นต้นพันต้น หรือจะกี่พันต้นก็ช่างนะครับ ถ้าฉีดซอมบี้เข้าไปฉีดชุดเร่งรากกระชากใบเข้าไปนะอีเวฟาส สุดยอดใบ3ตัวเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ยาฆ่าแมลงยาเพี้ยยาลาให้ครบๆแบบนี้นะครับ ใบก็จะออกมาสวยฮะเนี่ยภายใน1 เดือนนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมทำไป1 เดือนที่ผมฝังเข็มนะครับ ใบก็ยังไม่สวยออกยังไม่ดีฮะหลังจากนี้เนี่ย ฟ้าเปิดชุดนี้เนี่ยนะครับวันนี้ก็วันที่10 กว่าๆนะครับ ไม่เกินอีกสักน่าจะอยู่ภายในอาทิตย์นี้ฮะ ผมคิดว่าฟ้าเปิดเนี่ยผมก็คงต้องรีบฉีดลงสารเป็นบางต้นฮะที่ต้นไหนที่เรา ควรจะได้ตังค์เหมือนต้นนี้นะครับ อย่างนี้ฮะป่านี้ฮะได้ตังค์เนี่ยครับเราก็คงจะต้องทำเงินแล้วนะครับนะฮะก็ คลิปนี้ก็อยากจะยืนยันว่านะฮะ ยาของเราชัวร์และดีแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ ก็ยืนยันกันเห็นทั้งภาพทั้ง การอธิบายนะฮะก็น่าจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าของป๋าแสวงการเกษตรนะครับ เวลาสั่งซื้อนะครับพิมพ์มาที่ ตัวแอดแล้วก็ตัว S 0944651997 หรือ ไปที่เพจนะครับป๋าแสวงการเกษตรครับหรือเฟซนะครับตัวเดียวกันนะครับ พิมพ์เข้ามาเจอลูกทุเรียนก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะได้สินค้าดูสินค้าให้ดีก่อนนะครับแล้วก็ วิเคราะห์นอนดูก่อนนั่งดูก่อนให้ ใครควรให้ดีนะครับค่อยสั่งซื้อสินค้าเรานะครับโอเค วันนี้ผมก็คงทำ คลิป ให้พอประมาณนะครับโอเคนะครับ นะก็ วันนี้ก็ ขอให้ลูกค้า ดูคลิปให้ดีแล้วก็เข้าตั้งใจในการ ทำนะฮะไม่ยากครับผมบอกไม่ยากฮะขั้นตอนเราน้อยมากฮะอยู่ที่ ถ้าเราใส่ใจและปฏิบัติก็ได้ตามที่ผมทำนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ